สวัสดีค่ะสำหรับการใช้งาน HIPTIME 4.0 นะคะ หลังจากเราลงโปรแกรมเสร็จเรียบร้อย เราจะเจอสัญลักษณ์รูปไอคอนเป็นรูปกระดิ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็เขียนคำว่า HIPTIME 4.0 แบบนี้ ให้เราคลิกขวาที่ไอคอนค่ะ แล้วเลือก Run as Administrator ค่ะ จากนั้นรอโปรแกรมทำการเชื่อมต่อ Database สักครู่ ซึ่งโดยปกติแล้ว Database จะเป็น Database เปล่า ตัวโปรแกรมจะขึ้นว่าเชื่อมต่อฐานข้อมูลไม่ได้นะคะ ขึ้นติดต่อฐานข้อมูลไม่ได้แบบนี้ถูกต้องแล้วเนื่องจากว่า Database ของ HIPTIME 4.0 ยังไม่มีนะคะ เราคลิกโอเคเข้าไปก่อนค่ะ จากนั้นจะเจอหน้าต่างตั้งค่าฐานข้อมูล ตั้งค่าฐานข้อมูลตรงนี้เป็นการตั้งค่าให้ HIPTIME 4.0 ไปลิงก์กับข้อมูล Database ของ SQL ที่เราได้ทำการสร้างไว้ก่อนหน้านี้นะคะ โดยข้อมูลที่ของ SQL Server ที่เราต้องเอามาใส่ก็จะมีเป็นของชื่อเครื่องที่เก็บข้อมูลหรือว่า Server Name นะคะ แล้วก็ชื่อฐานข้อมูลที่เราสร้างก็คือชื่อของ Database ที่เราสร้าง การตรวจสอบก็ไปตรวจสอบที่ SQL Server ได้เลยค่ะ ลอง search ไปที่ SQL Server นะคะ แล้วไปที่ SQL Server Management Studio จากนั้นจะเจอ SQL Server ที่เราได้สร้างไว้ ดูตรงนี้ค่ะ ถ้าเรามีหลายตัวมันก็จะโชว์มาให้เห็นว่า SQL Server ของเรามีอะไรบ้าง เราจะใช้ตัวไหนก็เลือกตัวนั้นได้เลย อย่างตัวนี้จะมีตัวเดียวนะคะ เป็นอนุชัยทับ PU นะคะ เราก็เลือกไป เสร็จแล้ว Login User Password อะค่ะ Login ที่เราสร้างไว้เป็นอะไรเราก็ใส่ Password เป็นอะไรก็กดใส่ไปค่ะ แล้วก็ Connect SQL Server ค่ะ Connect เสร็จเรียบร้อย เข้าได้ปกติเราก็จะมาเจอหน้าต่างนี้ จะเห็นข้อมูลของ Database ของ SQL นะคะ ก็ให้ไปที่ Database ค่ะ เพื่อดูว่า Database ที่เราสร้างไว้มีอะไรบ้าง อย่างตัวนี้จะมีแค่ก้อนเดียวก็คือจะเป็นของ HIP หญิงนะคะ สร้างไว้เป็นแค่ HIP หญิงอย่างเดียว พอเราทราบแล้วว่า Database เราชื่อเป็น HIP หญิง เราก็มาที่ HIPTIME 4.0 ค่ะ Server Name ตรงนี้เราก็ที่เราก๊อปไว้ก็มาวางค่ะ อนุชัยทับ PU นะคะ เสร็จแล้วตัวชื่อฐานข้อมูล เราใช้เป็น HIP หญิง เราก็พิมพ์ไปค่ะ Login เป็นอะไรใส่ไปค่ะ User Password เป็นอะไรก็ใส่ไปค่ะ เสร็จแล้วลองทดสอบการเชื่อมข้อมูล ขึ้นติดต่อฐานข้อมูลสำเร็จ แสดงว่าตัวโปรแกรม HIPTIME 4.0 ลิงก์ข้อมูลหาไปยัง Database ของ SQL Server เจอเรียบร้อย ก็กดโอเคค่ะ จากนั้นกดบันทึกค่ะ จะขึ้นบันทึกข้อมูลเรียบร้อย ระบบจะปิดเพื่อให้คุณเข้าระบบใหม่ ก็กดโอเคค่ะ โปรแกรมจะปิดตัวเองนะคะ เราก็มาเข้าโปรแกรมใหม่อีกครั้งหนึ่ง คลิกขวาที่ไอคอน แล้วเลือก Run as Administrator เหมือนเดิมค่ะ สังเกตว่าหน้าตาของตัวโปรแกรมจะเปลี่ยนไปนะคะ จะมีข้อมูลทางด้านซ้ายมือเพิ่มเติมเข้ามานะคะ ซึ่งข้อมูลตรงนี้มันจะเป็นข้อมูลของ Database ที่เราเคยสร้างไว้ ในกรณีที่ Database นั้นเรามีการดึงข้อมูลมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลของบริษัทสาขาแผนก กะการทำงานหรือว่าล็อกเวลา เราก็สามารถใช้งานได้เลย แต่ในกรณีที่เราอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง Database ไปใช้ Database ก้อนอื่น ที่ไม่ใช่ของ HIP หญิง เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้โดยมาที่เมนูตำแหน่งข้อมูลค่ะ จากนั้นไปที่สร้างฐานข้อมูลตัวใหม่นะคะ ในกรณีที่เราไม่ต้องการใช้ Database ของ HIP หญิงแล้ว หรือว่า Server Name เราจะไม่ได้ใช้ของตัว Server Name อนุชัยทับ PU แล้ว เราจะไปใช้ตัวอื่น ฐานข้อมูลอื่น เราก็มาเลือกที่สร้างฐานข้อมูลตัวใหม่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ใส่ข้อมูลของ Server Name แล้วก็ตัวของฐานข้อมูลใหม่ไป ตรงนี้ค่ะ ต้องการเป็นอะไร แล้วก็กดลอง Connect ตกลงดู ถ้าเกิดว่าเชื่อมต่อได้สำเร็จ มันก็จะขึ้นว่าเชื่อมต่อสำเร็จปกติอะค่ะ พอเวลาเราเชื่อมต่อสำเร็จเสร็จเรียบร้อย เราก็มาทำการบันทึกข้อมูลปกติ ข้อมูลต่างๆที่เราเคยใช้เป็นของ HIP หญิง มันก็จะหายไป มันก็จะเป็นข้อมูลของอันใหม่ที่เราสร้างไปปกติอะค่ะ ว่าเราสร้างเป็นอะไร เราใช้เป็นก้อนไหน มันก็จะดึงก้อนนั้นมาแทน ก็จะไม่ใช่เป็นของ HIP หญิงแล้ว